ออกเดินทางอ้อเจ็ดพร้อมปฏิบัติการรับมอบงานออกไปลุยบิน ขึ้นไป เขาฉันบินได้ว่องไวไปส่งของให้กับใครจะคือเครื่องบินที่เขาเรียกมา จะคือเครื่องบินพร้อมทุกเวลา Super Wings อ้อ เพื่อนซีเจ็ดแอนดีซีดอนนี่แอนเจโร Super Wings ลุยไป เดินทางรอบโลกไปช่วยเด็กหญิงและเด็กชาย Super Wings Super Wings Super Wings
ตอนเรื่องวุ่นวุ่นของเป็ด
เว้ย
เฮ้ยว่าไงเจ้าเป็ด
<coughs> ฉันปลอมตัวอยู่นะเจ็ตมีรายงานว่าครอบครัวเป็ดครอบครัวหนึ่งเดินเตาะแตะอยู่บนรันเวย์ฉันจะถ่ายรูปพวกมันให้ได้คาหนังคาเขาแล้วแจกใบสั่งแล้วเป็ดมา เจ้าเป็ดทั้งหลาย ยกปีกขึ้นเว้ยโอ้ย ถ้าฉันเห็นอีกพวกนายโดนใบสั่งแน่ เว้ยโอ้ย
เสร็จฉันแน่ นายเป็นเป็ดตัวใหญ่แต่ไม่เกินกำลังตำรวจสายตรวจหรอก
ฉันเกรงว่าเธอจับเป็ดผิดตัวแล้วเจ้าหน้าที่คิมเธอเพิ่งปล่อยพวกเป็ดที่ทำผิดกฎหมายหนีไป
อุ๊ย โทษที
ไม่ต้องกลัวแดดมาแล้ว
แบ๊
แดช
อย่างน้อยฉันถ่ายรูปทีมสักใบเถอะ
ฐานปฏิบัติการเรียกเจ็ตกรุณามารับพัสดุ
ต้องไปแล้วอย่าท้อแท้นะตำรวจสายตรวจ <laughs> โดยเฉพาะนายนะพอ วันนี้ฉันจะได้บินไปไหนสกาย
ไงเจ็ตนายจะได้เดินทางไปกัมพูชาไปยังจังหวัดพระตะบอง พระตะบองเป็นหนึ่งในพื้นที่ดีสุดในการทำไร่นาในกัมพูชาโดยเฉพาะข้าวขึ้นในพื้นที่เปียกชื้นที่เรียกว่านาข้าว ที่นั่นเป็นที่ที่แอสคาแปลว่าเจ๋งสุดๆในภาษาเขมรซึ่งเป็นภาษาพูดในกัมพูชา
เจ๋งสุดๆที่จะได้ไปส่งพัสดุที่นั่น
นายจะต้องเอาพัสดุไปส่งให้เด็กผู้หญิงที่ชื่อโซลีนาซึ่งอยู่ที่พระตะบองเธอกับพ่อแม่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ด
พวกเขาเลี้ยงเป็ดเหรอฉันต้องไปเห็นให้ได้ ไปเตรียมตัวกันเถอะ
ประจำตำแหน่งได้เลยเจ็ต เจ็ตได้เวลาขึ้นบิน
ได้เวลาขึ้นบิน ต้องไปถึงพระตะบองไม่ว่ายังไง มาถึงแล้วพระตะบอง โอ้โหดูนาข้าวเหล่านั้นสิ
เฮ้ยเจ้าเป็ดทั้งหลาย พวกแกหิวแล้วสินะ พัสดุคงใกล้ถึงแล้ว มาแล้วฉันจะต้องรีบใช้
พัสดุมาส่งแล้วครับ เจ็ตแปลงร่าง ฉันชื่อเจ็ตตรงเวลาทุกๆครั้ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตายเป็ดน้อยที่น่ารัก
ขอบใจจ้ะเจษฉันชื่อโซลีนาขอต้อนรับสู่พระตะบอง
ขอบใจนี่ของเธอโซลีนา
เยี่ยมเลยนี่คือนกหวีดพิเศษที่เอาไว้เรียกเป็ด
แต่เธอมีเป็ดตั้งเยอะแล้ว ทำไมถึงต้องเรียกมาเพิ่ม
ไม่ใช่เรียกมาเพิ่มแต่เอาไว้ต้อนเจ้าพวกนี้มาสิจะทำให้ดู พ่อแม่ฉันจะเอาเป็ดขึ้นรถบรรทุกชื่อล็อต
เอาเป็ดขึ้นรถทำไมเหรอ
เป็ดกินอาหารในนาข้าวแห่งนี้ เราต้องขนย้ายพวกมันไปนาข้าวแห่งใหม่ด้วยรถรถบรรทุกเรา
ที่ถูกคือรถบรรทุกเป็ดฮ่าฮ่าที่ทำให้หัวเราะได้เสมอฮ่าฮ่าจะชอบมุกเป็ดเป็ด
<laughs> แต่ฉันไม่ได้เล่นมุกตอนบอกว่าต้องพาเป็ดไปก่อนค่ำพวกมันจะได้กินอาหารวันนี้
จะทำให้ดูว่านกหวีดเรียกเป็ดอันใหม่ใช้ยังไง
โอ้โห นกหวีดนั่นแอสค่ะ
ฮ่านายรู้จักคำว่าเจ๋งในภาษาเขมรน่าประทับใจทุกคนต้อนเป็ดเก่งมากไปกันเถอะ
เย้ ว้าวว้าวโอ้
หนูชอบถนนลูกรังจังเหมือนเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกเลย
เมืองนี้สวยจังผ้าพันคอที่ชาวบ้านใส่สวยกันมากด้วย
นั่นเขาเรียกว่าครามาสจ้าเจ็ดชาวบ้านสวมมันได้หลายแบบเลย
โอ้ส่วนนั่นคือก๋วยเตี๋ยวผัดที่เรียกว่าเขมรชามีเป็นอาหารที่มีแค่ในกัมพูชา
อืมกลิ่นช่างแอสค่ะว้าว
ขอโทษที่กระเด้งกระดอนฉันไม่ทันมองน่ะ ฮะตอนนี้ทางเรียบขึ้นเยอะ พวกเราถึงจุดหมายแล้ว
อ๋อ
พวกเป็ดหายไป
ไม่นะฉันมัวแต่ตื่นเต้นจนไม่ทันรู้สึกว่าประตูหลังเปิด
พวกมันอยู่ไหนเนี่ย
ต้องหาพวกมันให้เจอก่อนมืด
พวกมันต้องอยู่ไกลมากเลยไม่ได้ยินเสียงนกหวีดเราตามหาพวกมันได้ไม่ทั่ว
ได้เวลาเรียกทีม SuperWings แล้วล่ะ
ทีม SuperWings เหรอยอดไปเลย
เรียกฐานตอบด้วย
ฐานปฏิบัติการว่าไงเจ๊
ฉันมาถึงพัตบองแล้วแต่ว่าเป็ดของโซลีน่าหายไปสิ
แน่นอนว่าพลังของทีมเป็นวิธีที่แก้ปัญหาเป็ดหายได้ ปัญหาคือ ทีมใครดี ใช่แล้วทีมตำรวจสายตรวจของพอลเหมาะที่สุดพวกเขาเชี่ยวชาญเรื่องตามหาสัตว์ที่ชอบเดินทะเลถลาย ฉันกลัวว่ามันจะมืดก่อนเราจะหาเป็ดเจอ
เราทำสิ่งที่ดีที่สุดในการขอความช่วยเหลือจากทีม SuperWings นั่นพอลกับคิมทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยแน่นอน
ทีมตำรวจสายตรวจของพอถึงที่เกิดเหตุแล้วพอแปลงร่าง
ได้เวลารวมทีมเตรียมพร้อม SuperWings พร้อมลุย
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าตำรวจสายตรวจจะมาช่วย
SuperWings ทุกทีมล้วนชอบช่วยเหลือ
ฉันจะหาดูแถวนี้ด้วยกล้องสแกนของฉัน อะไรแต่ฝุ่นจะฟุ้งขนาดนั้นในเมืองเล็กๆ
ต้องเป็นพวกเป็ดแน่เลย
ลุยกันเลยตำรวจสายตรวจ ฉันว่าเป็ดของเธอกำลังอาละวาด
ต้องหยุดพวกมันก่อนพวกมันจะบาดเจ็บ ฉันจะลองเป่านกหวีดดู
พวกมันเสียงดังจนไม่ได้ยินเสียงนกหวีดเราต้องจับพวกมันแล้ว
ตำรวจสายตรวจตามเป็ดพวกนั้นไป จงหยุดในนามของหัว
ฉันมาช่วยนายแล้วปฏิบัติการ โยนบ่วง ยี่ห้า
ปฏิบัติการปล่อยตะข่ายเจ็ต ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็ตไม่เป็นไรนะ
วิธีนี้ไม่ได้ผล รู้แล้วถ้าจะจับเป็ดเราต้องทำตัวเป็นเป็ด ฉันไม่ค่อยเหมือนเป็ดนักแต่ฉันจะลองดูแล้วกัน
โอ้เรียบร้อยถ้าจะให้พูดก็ไม่เลวนักหรอก
ทีนี้ฉันเป็นรถบรรทุกเป็ดของจริง
เอาละทุกคนพร้อมเดินต่อแตะตามแผนหรือยังล่ะ
สายตรวจเป็ดลุยกันเลย
มันได้ผล
ใช่ พวกมันขึ้นรถหมดแล้ว
ไม่นะพวกเป็ดต้องกินอาหารก่อนพระอาทิตย์ตก
ลอดนายช่วยวิ่งเร็วๆได้ไหมเป็ดจะได้ไปถึงนาข้าวก่อนมืด
โอ้ โทษทีถึงฉันจะมีเป็ดเต็มคันแต่ฉันก็บินไม่ได้
ไม่ต้องห่วงนายดวงดี
แบช
ฉันคือเครื่องบินที่ชอบเป็ดฉันอยู่ตรงนี้เสมอถ้าพวกนายต้องการไม่เห็นเหรอ
ทีมรวมพลังเพื่อชัยชนะ
พวกเป็ดสบายดีแล้วดูพวกมันกินสิ
นี่เป็นภาพที่แอสคาที่ได้เห็น ฉันว่าภารกิจของเราที่นี่เสร็จสิ้นแล้ว
ขอบใจนะ
ลาก่อน
ซุปเปอร์วิงส่งของเรียบร้อยแล้ว